สวัสดีครับผมมาจากโรงเรียนพุทธเกษตรขุนยวม วันนี้ผมจะแนะนำพาไปชมการทำนาข้าวกล้อง การเตรียมดินที่นา หนึ่ง ทำความสะอาดลานเหมืองร่องน้ำเข้านา สอง รถไถไถรอบที่หนึ่ง ไถดัก แล้วปล่อยน้ำเข้านาเพื่อหมักดิน สิบห้า วัน สาม ไถพรวนตีปั่นละเอียดเตรียมหยอดเมล็ดพันธุ์ สี่ แช่พันธุ์ข้าวในน้ำที่ไหลหนึ่งคืน เอาออกพักไว้อีกหนึ่ง วัน ห้า เอาเชื้อไตรโคโดมาผสมคลุกเคล้าก่อนหยอดเมล็ด หก การปลูกขึงเชือกเป็นแนวเส้นตรงที่มีระยะ ความห่างระหว่างต้น และระหว่างแถวประมาณ แปดถึงสิบห้า เมล็ด เจ็ด ปิดน้ำปล่อยให้เข้างอกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรแล้ว ปล่อยน้ำเข้าเพื่อควบคุมวัชพืชใส่ปุ๋ย แปด กำจัดวัชพืช การเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ในช่วงหลังจากข้าวออกดอกประมาณ สามสิบ วัน หรือเมื่อต้นข้าวอายุประมาณ เก้าสิบ วัน โดยสังเกตจากเมล็ดในวงข้าวส่วนใหญ่เปลี่ยนเป็นสีฟาง มัดข้าวที่เกี่ยวด้วยตอกไม้ไผ่ ขนมากองที่เดียวกันเพื่อสะดวกต่อการโม่ข้าว ทำการโม่ข้าวได้เลย ยกข้าวที่โม่เสร็จไปเก็บไว้ที่รถ ยกข้าวลงจากรถเพื่อนำไปสีข้าว
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพาไปดูการแพ็กเก็บข้าวของกลุ่มแปรรูปข้าวนะครับเชิญกันเลยครับ
ตากให้ได้ประมาณหนึ่งกิโล
ให้ได้หนึ่งกิโลครับ ใส่บล็อกซีลไม่ได้ครับ จับใส่ เครื่องซี สูบอากาศครับ